สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาพาทำแกงสับปะรดแกงถ้วยเดียวนะคะ มีพริกแกง มีหมู มีใบมะกรูด มีเกลือ มีผงชูรส มีน้ำ มีน้ำปลา มีสับปะรดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูทำกันนะคะ อยากกินไม่มีใครกินด้วยทำกินคนเดียวนะ เทกะทิลงไป แล้วก็เอาพริกแกงลงไป พริกแกงยายก็เหลือนิดเดียวพอดี พอดีทำเราก็เคี่ยวพริกแกงก่อนนะ เคี่ยวพริกแกงให้แตกมันก่อน ถ้าเคี่ยวด้วยหม้อสแตนเลสน้ำป่านนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นเงาแล้ว อันนี้กระทะ ใช้กระทะขึ้นยากหน่อย เดี๋ยว อันนี้เคี่ยวให้แตก เคี่ยวให้แตกมันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอเราพอใจแล้ว เดี๋ยวก็มาทำขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวให้กะทิแตกมันเยอะกว่านี้หน่อยก่อน กะทิแตกมัน แตกมันเล็กน้อยพอ เราไม่กินมัน เราไม่กินมันกะทินานกระเด็นออกไปเลยยายเป็นคนเรียบร้อย แล้วก็ผัดหมูลงไป มันจะได้หอมเครื่องแกงเวลากิน แล้วก็ดับคาวไปในตัวนะ ไม่ต้องทำเป็นค่ะ อาหารเนี่ย ไม่ต้องทำเป็น ทำได้ก็พอ เพราะเราทำกินเอง พออยากกินนู่นอยากกินนี่ก็ โอ้ยหนูทำไม่เป็น หนูทำไม่เป็น ไม่ได้ มันไม่ต้องทำเป็นค่ะ เอาแค่ทำได้พอแล้ว เพราะเรากินเอง เรากินเอง เราปรุงเอง เราอะไรเอง มันก็ได้ค่ะ อยากกินอะไรนะ รอคนอื่นให้ทำให้เรากินมันก็ยากหน่อย บางคนเขาก็ไม่ว่าง บางคนเขาก็ขี้เกียจทำ นี่ได้แล้ว ดูแกงยาย มันช่างน่ากินอะไรขนาดนี้ ที่เขาแกงขายนะ ที่เขาแกงขายอ่ะเขาเอาน้ำมันผัดพริกให้หอมก่อน แล้วเอาหัวกะทิใส่ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งเอาหมูลงเอาอะไรลงเสร็จเขาก็ทำตามขั้นตอน มันถึงได้มันน่ากินขนาดนั้นอ่ะ บางเจ้าแทบไม่มันเลย มีแต่มันน้ำมันทั้งนั้น ยายจะเล่าประสบการณ์ให้ยายให้ฟัง เมื่อก่อนนี้ยายทำงาน อยากกินกล้วยบวชชี อยากกินกล้วยบวชชี ตอนนี้กะทิมันน้อย ยายก็ว่าเอ๊ะกล้วยบวชชี ไม่มันเลยอ่ะทำไงดีวะ มะพร้าวก็ไอ้น้ำกะทิก็หมดแล้ว ยายก็เลยเอาคอฟฟี่เมดตักใส่ไปกระบวยหนึ่ง กระบวยหนึ่งโอ้โหแม่คุณเอ้ยอร่อยหอมเหมือนที่เขาทำขายเลย อันเนี้ยความมักง่ายมันทำให้เกิดประสบการณ์ไม่เชื่อใครลองไปทำดูนะ จริงอันนี้เรื่องจริงกับประสบการณ์ตรงจากยายเลยพอเอาไปตักให้พวก เสมียนกิน เขาบอกโอ้ยทำไมพี่เทืองทำอะไรทำไมอร่อยเหมือนกับที่เขาขายเลย แท้ๆเปล่าหรอกมันเกิดจากความผิดพลาดของไม่พอ ยายก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ตั้งแต่นั้นมายายก็เลยรู้เลยว่าอะไรถ้าทำด้วยกะทิอ่ะไม่และกะทิไม่ข้นอ่ะตักคอฟฟี่เมดใส่เข้าไปเลยครีมเทียมอ่ะ มันจะอร่อยหอม เนี่ย แค่นี้แกงยายก็เสร็จแล้ว ดูยายปรุง ใส่เกลือนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราทำน้อยเราก็ใส่เกลือนิดนึง ใส่ชูรสเนี่ยหน่อยนึง <coughs> กลิ่นมันหอมใส่น้ำปลานิดนึง แล้วยายก็จะชิม ยายชอบกินแกงกะทินะแล้วเอาหัวไชโป๊มากัดแก้มตอนกินนะ โอ้ยมันเวอร์วัง ไม่รู้ใครจะกินเหมือนยายป่ะนะแต่ยายชอบกินแบบนั้นนะอร่อย อร่อยมากเดี๋ยวน้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงได้เรื่องเลย โรยน้ำตาลไปนิดนึง ไม่ใส่เยอะเพราะยายไม่ชอบกินหวาน ยายเป็นเบาหวานยายก็เลยไม่ชอบหวาน แค่นี้แหละเพื่อนๆอร่อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแกงสับปะรดสำหรับ1ถ้วย สวัสดีค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย